สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเลขเด็ด 2 ตัวตรงสูตรเลขล่างเลขเด็ดรู้ก่อนออกค่ะ สูตรจะเป็น 2 สูตร สูตรแรกจะเป็นหน่วยล่างบวกหลักแสน 3 ครั้ง บวกหลักหมื่น 2 ครั้ง และบวก 2 คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็นหน่วยล่างบวกกัน 3 ครั้ง บวกหลักแสน บวกหน่วยบน และบวก 7 คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย อย่างสูตรนี้นะคะ เข้ามาแล้วถึง 4 งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 5 บวก 8 บวก 8 บวก 8 บวก 4 บวก 4 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 39 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 9 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 5 บวก 5 บวก 5 บวก 8 บวก 9 และบวก 7 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 39 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 9 เช่นเดียวกันค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวล่างที่เราคำนวณได้จะได้เป็น 99 ค่ะก็เป็นตัวเลขเด็ดนะคะที่เข้า 2 ตัวล่างเต็มๆในงวดที่ผ่านมาค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดก่อนออก 2 ตัวล่างให้กันฟรีๆในงวดที่ 1 มิถุนายน 2566 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 9 บวก 1 บวก 1 บวก 1 บวก 3 บวก 3 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 20 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 0 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 9 บวก 9 บวก 9 บวก 1 บวก 3 และบวก 7 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น 38 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 นะคะ และเลขเด็ด 2 ตัวล่างในงวดที่ 1 มิถุนายน 2566 แนวทางเลขเด็ดฟันเลขล่าง เลขที่ได้จะได้เป็น 08 ค่ะ แต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มนะคะ ก็จะได้เป็น 80 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะแอดหวังทุกงวดนะคะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดไทยเด็ดมาเลจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย